นกตัวไม่ใหญ่ครับ ตัวเล็กๆครับ นกก็เล็กๆครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี และผู้ติดตามและอาจารย์ทุกๆท่านครับ วันนี้ก็ออกหมายครับผม หมาย คูอ่างนะครับ ตรง ซอยสองที่ไม่เข้าวันนั้นครับผม วันนี้เอานกดินมาลองดูครับ วันนั้นนกพะเนียดไม่เข้าสู้ครับผม วันนี้ก็เอานกดินมาครับ เอาไอ้ซุปเปอร์แมนมาครับผม นี่ครับ อยู่ข้างป่านี่ครับผม เกาะอยู่ต้นมันปลานี่ครับ ก็จะใส่ตรงวันแท้ครับผม วันนี้มากับเซียนหมิวครับผม เซียนหมิวก็อยู่ฝั่งอีกฝั่งนึงครับผม เดี๋ยวมาดูหมายครับผม ครับเซียนหมิวก็อยู่นู้นครับผม น่าจะเอามาสองต่อครับ นกพะเนียดก็ใส่อยู่นู่นครับผม ของเซียนหมิว นี่เอานกดินมา ใส่ฝั่งนี้ครับ ผมก็จะใส่ตรงนี้ครับผม นี่ครับ ตรงต้นมันปลานะครับ เกาะอยู่นะครับผม มีเสียงใหญ่ครับ คูอ่างก็อยู่ข้างป่านะครับผม ก็ว่าจะเอา ใส่ตรงมันแท้นะครับ ตรงโล่งๆนี้ครับผม ช่วงเย็นๆครับผม ช่วง บ่ายๆ บ่ายสามนะครับผม ครับผม เดี๋ยวไปใส่กันครับผม เดี๋ยวมาลุ้นอีกครับผม ว่าจะลงมาสู้หรือเปล่า เสียงใหญ่อยู่ต้นมันปลานี่ครับผม ใส่ตรงนี้ครับผม มาลุ้น ตะกี้นกบินขึ้นเต็มนะครับผม โอ้ย ลงมาก็ไม่ถูกบ่วงครับผม ลงมา ติดนกต่อแล้วครับผม เลยบ่วงครับผม โอ้ย นกต่อคูก็ไม่สู้ครับผม โดดออกไปทางนู้นครับ ลงทางนู้นตัวหนึ่งตัวแรกครับ ตัวที่สองลง ตรงนี้นะครับผม อ่างก็ทำอยู่ตรงนู้นครับผมนู่นครับ ตรงนู้นครับ ไม่มาสู้ครับผม ตีปีกล่อนไปล่อนมาไล่ตัวอื่นครับ นกดินก็ไม่สู้ครับผม โอ้ใส่นกพะเนียดก็ไม่สู้ครับ เก็บแล้วครับผมเย็นแล้วครับ ผมเก็บแล้วครับผม ตัวแรกครับผม ลงมาจากต้นนี้ครับ อยู่สองตัวครับผมล่อนลงมานี่ครับผมไปเกาะอยู่ทางนู้นครับผมลงทางนู้น อีกตัวหนึ่งก็ตามมาครับนี่ครับมาลงอยู่ตรงนี้ครับผม ตรงที่ปักนกนี่ครับผมนกดินนี่ครับ โอ้ย ไม่คูไม่อะไรครับผมนกต่อคูคูก็กระโดด ข้ามเดินออกไปนู่นเลยครับผมไปหาอีกตัวนึงครับ โอ้ย เก็บแล้วครับผม ไอ้อ่างก็นู่นครับ ตีปีกไล่ตัวอื่นครับไปมาไปมาครับผม ไม่ ลงสู้ครับผม นกพะเนียดก็ เข้าก็ไม่สู้ครับ นกดินก็ยังไม่สู้เลยครับผม หมดสิทธิ์ครับผม หมายนี้ โอ้ มีแต่นกรู้ครับหมายนี้ครับผม ครับผมเก็บแล้วครับผม เซียนหมิวก็ไม่รู้ได้หรือไม่ได้ครับผมเห็นสายตรงนู้นครับ น่าจะเก็บแล้วครับผม มาหากินเต็มนี่นะครับผม ลงแถวกันแทครับ ลงมาจากข้างป่าครับผมเต็มนี่ครับแต่ไม่มีตัวไหนสู้ครับผม ครับผม เก็บถึงรถแล้วครับผม ไม่ได้แต้มครับผม ได้แต่ลุ้นครับผม ใส่ไม่เคยได้ครับตอนนี้ ช่วงนี้นกไม่ค่อยไล่ครับผม เข้าหาก็ไม่สู้ครับ เย็นแล้วครับผม ครับผม เซียนหมิวก็น่าจะกลับแล้วครับผม ครับผม คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ